โหน่ง ชะชะช่า เคลื่อนไหวแล้วหลัง หม่ำจ๊กมก เล่นน้ำลื่นล้มซี่โครงหัก เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนตกอกตกใจกันกลางดึก เมื่อทางด้านภรรยาตลกดัง มดจ๊กมก แจ้งข่าว หม่ำ จ๊กมก โดนหามส่งโรงพยาบาลในวันสงกรานต์กลางดึกที่ผ่านมา โดยทางด้าน มดจ๊กมก ภรรยาหม่ำจ๊กมกได้ออกมาโพสต์ว่า เล่นสงกรานต์สนุกสนานจนลื่นล้ม เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี่โครงหักสามซี่แอดมิดงดไปฮ่องกง ขณะที่ทางด้าน เพชรสหรัฐก็ได้ตามไปโรงพยาบาลด้วยทันที และล่าสุดรุ่นน้องตลก โหน่ง ชะชะช่า นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังหาม หม่ำจ๊กมก หลังเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นสงกรานต์ลื่นล้มซี่โครงหัก โดยโหน่ง ชะชะช่า ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า หายไวๆนะครับพี่หม่ำ